Big cheese, no design on my jacket. Work hard and I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hear that racket. Dogs came in, you know how to.
นี่ อันนี้ท่อพาหมกนะครับท่อแท้นะครับผม ท่อแท้คลิก160ทางนะครับพาหมก ขอบคุณครับ ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ทำงานผมนะครับก็มาอยู่กับ Click160อีกเช่นเคยนะครับแต่ว่า Click160ตัวนี้เป็น Click160แบบแต่งทั้งคันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของรถนะครับสวัสดีครับพี่โดมครับ
ครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็น Click160ของพี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ออกมาได้กี่เดือนแล้วพี่
ตั้งแต่เดือนเมษา
เดือนเมษาเนาะ
4 เดือน
4 เดือน
ใช่
แล้วคันนี้4 เดือนแล้วนะครับแล้วดูนะครับ <laughs> หมดความเดิมนะครับเดิมๆไม่ใช่แบบนี้นะครับ โอ้โหเขาแต่งทุกจุดจริงๆโอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันนะครับผม เริ่มจากชุดบนก่อนเลยพี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีชิล
มีชิวนะ ชิวพร้อมน็อตไทเท4 ตัวเลย
ใช่แต่มันต้องเจาะตรงนี้เจาะตรงหน้ากาก
ครับ
เพื่อยึดชิว
อ๋อคือต้องเจาะไปเลย
เพราะว่าใช่มันเป็นงานสร้างของบ้านเรามันไม่ใช่ของนอกถ้าของนอกมันจะมีกาว
ครับผม
3M มาแล้วมันจะพอดีมันจะเป๊ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้มันไม่เป๊ะมันแปะกาวไม่ได้
ไม่เป๊ะ
ครับ
แต่เจาะก็สวยนะพี่เจาะแบบกลมกลืนไปเลย
มันก็ดูดีอยู่นะ
ดูดีครับพี่ชิวตัวนี้ร้านไหนราคาเท่าไหร่พอจำได้ไหมพี่
อันนี้ TM Shop จำไม่ได้450หรือ 650เนี่ยประมาณเนี้ยเราๆนะใช่ใช่ใช่
โอเค อ๋อราคาประมาณนี้เนาะ แล้วน็อตอะพี่พอยังจำได้ไหม
น็
น็อตไทเท
อตนี่เหมารวมทั้งคันเลยไหม
GR5 เอาทั้งคันเลยก็ได้อะ
ทั้งคัน20,000
ทั้งคัน 20,000นี่นะครับน็อต
ใช่ครับ เก็บทุกจุด
จะเห็นว่าทุกจุดเลย <laughs> โอ้โหทุกจุดจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะนี่ ใครไม่เชื่อดูได้ครับน็อตไทเททั้งคันครับยันสปริงเลยครับนี่ จากร้านเอเลียนช็อปเนาะ
ใช่
มาที่ฝากระปุกพี่
เป็นของคามุอิ
สองข้างเลยเบรกหน้าเบรกหลังของคามุอินะครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่
สวยดีที่
ร้านอยู่ไหนราคาอะไหรพี่
ร้านพี่ไปเปลี่ยนที่ลิขิต
จะคิดนะครับ
ใช่550
คันละ550
ใช่อันร้อยใช่ใช่
เป็น 1,100โอ้ราคาได้เรื่องนะฮะมาที่ปลอกแฮนด์พี่
ปลอกแฮนด์เดโทน่า
เดโทน่าแท้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนุ่ม
นี่ครับเดโทน่า
นุ่มนุ่มดีนะ
จริงพี่นุ่มเหนียวด้วยหนึบด้วยได้มาคู่เท่าไหร่ร้านไหนครับพี่
ใช่ อันนี้700ร้านลิขิตเหมือนกัน
700ร้านลิขิตเหมือนกัน
ใช่ใช่จกไฟแฮนด์นี่ก็ร้านลิขิตเหมือนกัน
ร้านลิขิตเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใส่มาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าของเดิมมันจะเป็นสีดำด้าน
อ๋อ
พี่ก็เลยมันซีดพี่ก็เลยเอาไปทำสีเป็นสีขาวตัวรถกับสีดำเงา
ครับผม นี่นะครับทำสีนะครับผมทำสีเพิ่มเติมมา
ใช่แล้วก็ ไล่น็อต
ให้มันคุมโทน
ใช่ใช่ใช่750มั้ง
750ประมาณนั้นเนาะครับผมซุ้มปลายแฮนด์ก็เป็นไทเทนะครับ
ประมาณนั้น ใช่ครับ
นี่ครับใส่ได้นะครับกระจกปลายแฮนด์ใส่ไทเทได้ มาที่จับโทรศัพท์ครับของมอเตอร์แวบมอเตอร์วูฟนะครับ
มอเตอร์วูฟ
<laughs> อันนี้ที่จับสร้างเองเลยใช่ไหมพี่เป็นแบบพิเศษใช่ไหม
ต้องให้เครดิตเอเลี่ยนช็อป
อ๋อไลเล่นช็อป
ใช่ครับเขาทำให้
สวยงามมาก
ก็คือถ้า ปกติจะเอาไว้ข้างบนใช่ไหม
ครับผม เอาไว้ข้างบน
มันจะดูแบบเกะกะก็เลย
อ๋อ
เขาทำ ซ่อนให้ก็เลยให้เขาทำให้แต่มันต้องปาดกันนี้หน่อย ปาดตัว ครอบ
อ๋อก็คือแบบพูดง่ายๆว่ามันเป็นสูตรของเขาสูตรทางร้าน
ไหม ใช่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 
ว่าปรับแต่งออกมาอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ปรับได้แล้วปกติเลยใช้งานเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขอลองนั่งนะครับ
ปรับได้ปกติครับ
มันจะไม่ชนใช่ไหมพี่
ไม่ครับปกติ
นี่จะเป็นมุมมองอย่างนี้นะครับผม
แต่ ถ้าเผลอๆก็อาจจะเข่าโดนบ้างมือโดนบ้างนิดหน่อย
อ๋อแบบกระแทกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่แต่ปกติคนเรามันก็จะลงไม่น่าโดนนะ
ใช่ครับ ไม่โดนหรอก
ถ้าเราปรับอันนี้องศาพี่พอดีไงเพราะว่าผมตัวสูงนะครับอันนี้มีที่เกี่ยวของเป็นไทเทเหมือนกันใช่ไหมพี่
พอดี ใช่ครับ
นี่นะครับ โอเคมาจบที่ชุดบนมาที่คาร์บอนตรงนี้พี่ครอบเรือนไม้
คาร์บอนนี่ อยู่ที่1,050ร้านลิขิตเหมือนกัน
ลาลิขิต
ใช่ครับ
IBBM Racing นี่
คือร้านที่พี่ไปติดสติกเกอร์ตัวนี้มา
อ๋อด้านหน้าใช่ไหมฮะ
แล้วก็ติดฟิล์มไฟ ครับ
นี่นะครับ
เนี่ยเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ปกติสติกเกอร์ตัวนี้เขาจะเป็นชุดทั้งคัน
สติกเกอร์ตัวนี้ อ๋อเป็นชุด
ใช่แต่พี่เอาแค่ตรงนี้
อ๋อแล้วเขาคิดราคาเต็มไหมพี่
ไม่เขาคิดแค่ค่าตรงนี้น่าจะ 150มั้ง
ไม่ ตรงนี้เลย สวยนะพี่กลมกลืนดี
ใช่พี่เอาแค่ตรงนี้เพราะว่าเต็มคันมันดูเยอะไป
ครับ นี่นะครับมีฟิล์มที่พี่เขาติดฟิล์มนะจะออกสีแบบบลูไวท์เนาะสีแบบ
สีฟ้าฟ้าไฮบริด
ฟ้า ฟ้าไฮบริดเหรออ๋อ
ให้มันเข้ากับชิล
จริงด้วยพี่เป็นสีฟ้านะครับท่านผู้ชมดูในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัด
ใช่ ฟ้าไฮบริด
เดี๋ยวสวยงามครับ โอเคมาที่ป้ายเลยพี่ป้ายชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
ป้ายรวมกับตัวจับเลยก็ไป 400
ตัวฐานมัน ป้าย 400
แล้วก็อันนี้1,200
1,200
ใช่ครับ
ร้านเอเดนช็อป
เป็น ใช่ร้านเล่นช็อปเป็นเบิกแท้
อ๋อ
เวียดนาม
เบิร์กแท้เวียดนามเลยของตรงรุ่นเลย
ใช่ครับ
ของประเทศเขา
ใช่ครับ
สวยงามนะครับผม ก็แข็งแรงนะพี่ไม่โยก
แข็งแรงครับแข็งแรง
สติกเกอร์ว่ากุญแจน่ารักมากอันนี้ตัดกันเลยนะ
ตอนแรก เป็นสีดำแต่ว่ามันขาดก็เลยเปลี่ยน มีสำรอง
นี่นะ คิตตี้น่ารักนะครับอ๋อนี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใช่ไหมพี่
ใช่
มีลายน็อตนะครับที่วางเท้านะครับโอ้โหทุกจุดจริงๆครับ โคตรสวยมีสติกเกอร์โลโก้10 ปีของ Honda ด้วยโอ้ limited นะพี่ตัวนี้
ใช่ อันนี้ได้มาตอนไปซื้อเสื้อ
อ๋อทำไมซื้อเสื้อนะ
ที่งานมอเตอร์โชว์เขาให้มา
อ๋อ
มันไม่มีขายนะ
แจ่ม ครับพี่ limited เนาะหายากเนาะ
ใช่ใช่มันจะติดมากับรถตัว
ตัวท็อปใช่ไหม
S2C ใช่
S2C โอเคมาที่ยางพี่ยางเป็นของ Hillary Angel Scooter
ที่รีแองเจิล
เท่าไหร่พี่คู่นี้
ตัวนี้ใช้ทุกคันอยู่แล้ว ตัวนี้ไปเปลี่ยนมามันเป็นยางแบบยางค้างปีนิดนึงแต่ว่ามันก็คุณภาพใช้ได้
ครับผม
ได้มา3,400
3,400คู่หนึ่ง
ใช่
แจ่มเนาะก็ขนาดไซส์เท่ากับยางเดิมเลย
ใช่ครับ
มาที่จานพี่โอ้นี้สวยมากเลย
จาน นานมากกว่าจะได้มาเพราะว่ารอเขาเจ้าเดียวเลยของคามุอิ
ครับของคามุอินะครับมีสลักด้วยนะนี่คลิก160ตรงรุ่น
ใช่
V1 ด้วยนี่ V เวอร์ชันมีแผ่น
ใช่ครับ
ABS นะครับผมพร้อมทำงานนะครับใช้งานได้จริงถูกไหมพี่
ใช้งานได้จริง
อันนี้ขนาดเท่าไหร่พี่
256
256เนาะ
ใช่
ใช้คู่กับปั๊มเดิมเปลี่ยนขา
ใช่มีขาเปลี่ยนขาจากปั๊มเดิมใช่
จากปั๊มเดิมอ่ะครับจานกับขาเท่าไหร่พี่ตอนนั้น
จาน2,300
จาน2,300
ขา300
ขา300
ใช่แล้วก็ใส่ปั๊มเดิมเพราะว่าพี่ไม่ชอบเปลี่ยนปั๊ม
ปั๊มเดิมก็เอาอยู่นะพี่
เป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนปั๊มโอ้หนึบ
หนึบเลยเพราะมันมีอ๋อหายด้วยแล้วก็มันมี
กลัวหายด้วยเรื่องของเรื่อง
ABS อยู่แล้วปั๊มเดียวก็เอาอยู่
ใช่ ใช่
มาที่ตัวรับสาย GTR พี่ตัวนี้
จำไม่ได้
จะไม่ได้เนาะโอเคครับไปไม่เป็นไรสวยงามนะครับดูมาที่หัวครับผม
หัวรวมสายพัน
หัวลงสายถักครับ
น่าจะ1,600 1,700ประมาณนี้ ครับ
1,600 1,700เนาะมาทั้งเส้นเลยเป็นลายแบบนี้เลยหัวงอเขาเรียก90องศาปะผมไม่แน่ใจ
ใช่ ใช่หัว90
หัว90นี่นะฮะมีรัดสายอะไรอย่างดีนะครับผม มาที่สปริงขาตั้งเดี่ยวนะครับตัวนี้เป็นไทเทแท้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พักเท้าเดิมนะครับเพราะว่ามัน limited อยู่แล้วมันมีเสียง
ใช่
ส่วนกองตัวนี้ก็เป็นเดิมนะครับจากตอนแรกที่พี่ทำเป็นคาร์บอนเนาะ
เดิม เพราะว่าที่ถอดเพราะว่าขี้เกียจเรามาระวังเวลาคนมาโดนเสียดายก็เลยถอดไอ้พวกที่แบบว่า มันน่าจะโดนอ่ะมันน่าจะโดนขูดออกไป
ครับผม
เหลือที่แบบว่าที่มันไม่โดนแน่ๆใส่ไว้
มาที่แข้งเลยพี่โอ้
ครับ
สวยงามครับสุพีมหลาครับ
มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
มีหลุยด้วย <laughs> ไม่น่าโดนพี่สวยจริงพี่อันนี้โอ้โหมันพลาดด้วยคาร์บอน
อันนี้ เป็นงาน paint
งาน paint
งาน airbrush
airbrush
ของร้านช่างตอต้นคัลเลอร์อยู่
ต่อต้นคัลเลอร์
ใช่ครับอยู่โลตัสศรีนครินทร์
รัฐศรีนครินทร์โอ้ไม่ไกลนะครับแถวๆนี้
ใช่ 2,000
2,000
ค่าทำใช่
ได้แบบนี้เลย วันเดียวได้ไหมพี่
ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ
3-4 วันอะ
3-4 วันเอาของเดิมไม่สับเลยไงครับหรือว่า
ไม่เอาของเดิมเราไปทำ
เบิก อ๋อของเดิมเราไปทำเลย
ใช่
3-4 วันด้วย
ใช่
แล้วก็ต้องหาแข้งสำรองใส่ดีทีเนี้ย
ตอนนั้นพี่ไปธุระแล้วจอดรถไว้พอดีก็เลยเอาไปทำครับ
อ๋อไปทำเลย
แล้วก็เอาเนี่ยตอนแรกมันไม่ใช่สีนี้ก็เอาตัวนี้ทำสีด้วยแล้วตรงนี้ทำสี
ครับผม อ๋อทำสี
ให้เป็นสีเดียวตัวรถ
อ๋อจริงๆตอนแรกมันเป็นสีเงินเงิน
ใช่ ใช่เป็นสีเงินเงินเทาๆใช่
กันลอยด้วย ใสๆผมเห็นอยู่แบบ
กันเวลา
สเก็ต
ของ
ของครับผมโอเคมาที่โช้คพี่ตัวนี้เป็น YS G Series เหรอพี่อ๋อ G Series โอเค
ใช่ตัวเริ่มต้น
ตัวนี้ตรงรุ่นคลิกไหม
ตรงรุ่นเลย160เลย
ต้องแปลงต้องอะไรไหมพี่ตัวนี้
ตอนแรกพี่ใส่ของตัว150มันไม่ตรงรุ่นพี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวตรงรุ่น
เป็นตัวตรงรุ่นเลย
ครับ
อ๋อตอนแรกของ150มันก็ใส่ได้แต่มันต้องแปลง
ใส่ได้มันไม่ต้องแปลงแหละแต่ว่ามัน
มันต้องแปลงด้วย มันไม่โอเคใช่ไหม
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะยื่นอ่ะมันคนละทรงมันไม่สวย
อ๋อ พูดง่ายมันไม่เข้าลูกของมัน
ใช่แล้วก็ความสูงไม่ได้ด้วย
ครับผมแต่ตัวนี้มันจะมีหัวตรงนี้มันจะสูงขึ้นนะผมเห็นมันหนา
ใช่เขาจะทำตรงข้างล่างให้มันสูงขึ้นแล้วตรงข้างบนให้มันชิดไงของ150อ่ะตรงข้างล่างอ่ะมันจะสั้นแล้วข้างบนอ่ะมันจะแบบ
ครับผม ใช่ ใช่อ๋อเข้าใจแล้วตรงนี้มันจะเป็นแง่งมาเลยมันจะตัดตรงนี้ออกไปเลยมันจะเสียบเข้านี่เลย
สูง ใช่ใช่ ใช่ครับ 2,000 4
2,400
ใช่ มันจะมี2ไซส์ก็คือ2ความสูงก็คือสูงเท่าเดิม340แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวโหลด320
สุด 340กับ 320 ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันครับ
อ๋อต่างกันแค่ความสูงราคาเท่ากัน โอ้และน็อตยังรูปิดเฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้าย โอ้สุดจริง <laughs> โอ้โหยางก็นี่ครับเรียงเจนสกูตเตอร์ครับ แล้วมาตรงนี้อ่ะพี่ชิ้นนี้
อันนี้750
ครอบไฟท้ายนะครับ 750ล้อลิขิต
ร้านลิขิตเหมือนกัน
ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมไม่ได้มีแต่งอะไร มีโอ้โหมีแอบใส่เพจอะไรด้วยไทเท
ใส่เล่นๆเฉยๆ
สวยงามครับผมกันโคลนครับ ใต้ซุ้มล้อนะตัวนี้
กันโคลนร้านลิขิตเหมือนกัน
ลิขิตเหมือนกันใช่ไหมฮะ
220
200อันนี้ของเดิมปะ
ของเดิมครับตอนแรกใส่คาร์บอนแหละแต่ว่า
ของเดิมเนาะ อ๋อ ตอนนี้เปลี่ยนกลับเป็นเดิมแล้ว
มัน เสียดายอ่ะมันเปื้อนมันอะไร
อ๋อเสียดาย ใช่มันจุดนะจุดมันโดนไอ้พวกไอ้นี่หน่อย
ใช่
มาที่หม้อน้ำพี่กาดหม้อน้ำคาร์บอนตัวนี้
อันนี้ไม่ถอดแน่นอนเพราะไม่น่าจะโดนอะไร ครับ
ชิ้นนี้เท่าไหร่พี่พอจำได้ไหม
น่าจะ1,200 1,300 ประมาณนี้สับ
1,200 1,300ก็ร้านเดียวกันกับข้างบน
ร้านเดียวกันครับ
มาครอบท่อเป็นครอบท่อเดิมนะ
ใช่ตอนแรกก็คาร์บอน
จากตอนแรก คาร์บอน พอเปลี่ยนไปก็ดูแบบกลมกลืนเลยทีนี้
แต่ตรงนี้เป็นคาร์บอนขาว
โอ้อันนี้แท้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตัวนี้ของซูเปอร์ออฟ
ของซูเปอร์ออฟนะครับผมตัวนี้
ใช่ 800
800
สับใช่
สับเดิม
ทำยากนะตัวเนี้ย ที่ว่าเล็กใหญ่อย่างเดียวมันอยู่ที่ว่าหุ้มง่ายหุ้มยากด้วยอย่างตรงนั้นอ่ะ
ครับ
แพงกว่าเพราะว่ามันหุ้มยากกว่า
พวกมันเล่นยากใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันโค้งมันมนเยอะ
ใช่
โอเคท่อนี้สเต็ปอะไรพี่ผ่าอะไรพี่
อันนี้ผ่าหมก
ผ่าหมกนะพี่
ใช่ครับซูเปอร์ออฟเหมือนกัน
ซูเปอร์ออฟ อันนี้ต้องสับไหมพี่หรือว่า
สับเอาเดิมไปสับเลย
เอาเดินไปสับเท่าไหร่ครับใบนี้
สับมา2,500
2,500ผ่าหมก
ใช่แต่ว่ามันจะมี
น็อตตั้งหาก ครับ
อย่างหนึ่งที่มันผิดปกติก็คือมันต้องทำใจเพราะว่าใช้ไปสักพักหนึ่ง ไฟเครื่องอ่ะมันจะขึ้นเพราะว่า
เอ้า
ออกซิเจนมันไม่ได้ตรงท่อ
อ๋อตรงมันจะมีสายต่อเข้าไปไหมครับ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อสายต่อวัดท่อไอเสีย
อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่ามันไม่มีผลอะไรเอาไปให้ศูนย์เขาลบโค้ดให้ก็จบ
อ๋อก็จบไม่มีปัญหาอะไร
มันจะขึ้นมาเป็นบางจังหวะ 2-3 พันโลขึ้นทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผมแต่ทรงมันพูดง่ายๆมันก็คือท่อแท้ผ่า
ท่อเดิมนี่แหละ ใช่ท่อแท้ผ่า
ท่อแท้ผ่านี่รอยเชื่อมว่าเก็บเนียนนะครับดู นี่ไล่มาครับโอ้ก็ไทเทเกือบทุกจุดมาที่เบาะพี่
บอก
เบาะตัวนี้เลย
นิยม
นิยมอนุ32ไหมพี่32 34เนี่ย
ใช่ใช่นี่ทำมา350มั้ง
นิยม 350หมายถึงว่าเบาะเดิมไปทำ
ปาด เปลี่ยนผ้าใช่
ปาดเปลี่ยนผ้า 350ได้ทรงนี้เลย
ใช่ ใช่
นี่นะครับมันจะมีความแบบ เรียกไงสปอร์ตมาหน่อยนะครับเป็นแบบ
ของเดิมจะมีโหนกตรงนี้
ไม่มี curve นี่นะครับ
แล้วก็ตรงนี้มันจะสูง
โหเข้าทรงมากพี่ สวยสวยสวยมีซ่อนแล้วก็มีติดฟิล์มไฟเลี้ยวถูกไหมพี่ หุ้มฟิล์มไฟเลี้ยว นี่นะครับ ประมาณนี้
ก็มีชุดหน้าชุดโช้ค
ชุดหน้า ชุดโชคอ๋อชุดโชคเซ็ตอะไรมาพี่
ใส่ชุดเต็มไว้ แล้วก็ใส่สปริงโหลด
อืม
ไม่แน่ใจว่านิ้วครึ่งหรือนิ้ว7
อันนี้พี่เปลี่ยนมากี่รอบแล้ว
แต่มันเตี้ย โอ้ยหลายรอบแล้วก็จะจบ
หลายรอบแล้วใช่ไหมแก้มา จนได้แบบที่ถูกใจที่สุดก็คือจบที่
ถูก
YS
ใช่ครับ
อืม
เซ็ตโช้คเปลี่ยนชุดเต็มมา 3,000 เท่าไหร่นี่แหละแต่ว่ามันพร้อมสปริงโหลดอะไรด้วยก็
อืม
4,000 นิดๆครับ
โอ้แจ่มแจ่มพี่ ก็ได้มาใช้งานแล้วรู้สึกยังไงพี่โอเคเลย
แข็ง
แข็ง
แข็งแต่รับได้
อ๋อแข็งแต่รับได้ก็ยังดีกว่าของเดิมถูกไหมพี่อืม
ใช่ครับเพราะว่าของเดิมมันทั้งแข็งทั้งเด้งอ่ะมันคือแบบขับเร็วๆแล้วมันเด้งอ่ะมันไม่ได้แข็งแบบ
เด้งด้วย อืม อืม
มันไม่ได้แข็งแบบขับได้อ่ะ
อ่าพูดง่ายๆพอเซ็ตมาแล้วมันก็ดีกว่าเดิมแน่นอน
ดีกว่าเดิม
อืม
แต่ถ้าชุดเนี้ยถ้าไม่โหลดนะคือจบเลย
อืม
คือโคตรดี
อืม นะครับไม่โหลดจบเลยนะครับพี่เขาแนะนำมานะครับที่เขาพี่เขาโหลดก็หนึ่งคือพี่เขาพูดง่ายๆว่าส่วนสูง
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหมือนผมตัวเล็กนะครับผม
แล้วก็ อยากได้ทรง
อยากได้ทรงนะครับดูความสูงไม่เชื่อดูได้นะฮะ ว่ามัน เป็นยังไงมันเตี้ยขนาดไหนนะฮะ สำหรับผมมองก็โอเคนะวันนี้โอเคไม่น่าเกลียดแต่ถ้าลงเยอะกว่านี้ผมว่ามันจะเตี้ยไป <laughs> มันจะขับลำบาก แบบนี้ขับลำบากไหมพี่
ก็ต้องหยอดนิดนึง
หยอดนิดนึงเนาะถ้ามีนงมีเนิน
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอ
กันไว้เฉยแต่มันไม่โดนหรอกถ้ามันไม่สูงจริงๆนะ
อืม ครับพี่
ถ้าไม่ขึ้นฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่โดน
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ฟังเสียงท่อหน่อย ไม่ อันนี้ท่อพาหมกนะครับท่อแท้นะครับผม ท่อแท้คลิก160ทางนะครับพาหมก ของร้านซุปเปอร์ออฟนะครับ รบกวนพี่เบิ้ลให้ฟังหน่อยครับนิดนึง
ได้
ขอสักนิดนึง โอเคขอบคุณครับ นี่นะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับพาหมกนะครับ ของคลิก160นะครับ คันนี้มีสเต็ปรถมีอะไรบ้างพี่ตอนนี้
มีชาม
แต่งอะไรไปบ้าง มีชาม
เม็ด
เม็ดท่อ
ก็ แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเลยเฟืองเดิม
เดิม
กองเลดยังไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
แค่นี้ก็พอใจแล้ว
พอแล้วครับ
เพราะปกติใช้งานก็บิดไม่ได้ปูดปาร์ตใช่ไหมพี่
บิดปูดปาร์แต่ไม่ได้บิดสุดอ่ะ
อ๋อบิดปูดปาร์ตแต่ไม่ได้บิดสุด
เอาต้นมากกว่าที่ชอบต้นนิดนึง
ว่าพี่โดมก็ทำงานส่งเอกสารนู่นนี่นั่นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ไม่อยากทำเยอะ
ก็พี่คนนี้นะครับเจ้าของเดียวกับรถสกูปปี้นะครับที่แต่งคาร์บอนทั้งคันนะครับ นี่ครับพี่เขามาออกใหม่เป็นคันนี้นะครับเป็น Click160 ABS นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็นสีขาวนะครับผมอันนี้ถ้าแบบว่าพี่ๆน้องๆสนใจอยากแต่งตามพี่เขาทักเฟซมาหาพี่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมยินดีปรึกษา
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวทิ้ง
ในทิ้ง Facebook ให้นะครับผมโอเคครับ
ใช่ครับ
ก็สำหรับวันนี้
มีอะไรถามได้ตลอดถ้าไม่ตอบแสดงว่าขับรถอยู่
ขับรถอยู่
ใช่เพราะส่วนใหญ่กลางวันอาจจะขับรถ
<laughs> ครับพี่
ครับผม
ขอบคุณพี่โดมมากครับผม
ครับ
โอ้สวยมากรถทั้งคันเลย <laughs> สวยจริง นี่เจอแบบถ้าแบบไม่รู้จักกันนี่โอ้โหมองแบบเฮ้ยสวยว่ะ <laughs> คือจริงพี่เขาแต่งนะครับผมเขาแต่งเขาแบบมาขับผ่านไปผ่านมานะครับเจอกันบ่อยนะครับผมก็สวยงามครับ ก็ขอบคุณพี่โดมอีกครั้งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand และตอนนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ